ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนนะคะ มื้อนี้มาพาเบิ่งกระต่าย เตรียมคลอดอีกเช่นเคยค่ะ เตรียมคลอดอีกเช่นเคย หอบหญ้าหอบเฟี้ยงแล้วเด้อพี่น้อง หอบกระโดดมาใส่ละ เฮ็ดไปทั่วทิพย์ทั่วแดน เฮ็ดไปทั่วทิพย์ทั่วแดนละ เพิ่นสิคลอดเพิ่นก็จังซี่ล่ะพี่น้องกระวนกระวายเนาะ กระวนกระวาย เตรียมคลอดอีกตัว เตรียมคลอดอีกตัว ไปอีกแล้วไปหาเฟี้ยงพี่น้อง ไปหาเฟี้ยงมา ใส่ห้างไว้เนาะพี่น้องเนาะ เห็นแม่ถ่ายรูป เห็นแม่ถ่ายรูปนอนเลยบัดนี้ <laughs> ย่านแม่ถ่ายรูปนอนเลยบัดนี้ กำลังพักผ่อนเนาะพี่น้องเนาะ เห็นแม่ถ่ายรูปซื่อๆดอกเพิ่นก็เลย นอนพัก ตามแล้วก็กระโดดกระโจนสวยงามเด้อพี่น้องเอ็นดี้ ผุนทางผุนกำลังพวกอัน อันนั้นแยกแม่เพิ่นแล้ว อันนั้นเป็นไอ้ ฮอลแลนด์รอบเนาะพี่น้องเนาะ แยกแม่เพิ่นออกแล้ว อันนี้นอนเศร้าเมื่อยเนาะพี่น้องเดี๋ยวเพิ่นคลอดเดี๋ยวสิไอ้ มาถ่ายให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ไก่ก็มาวนกระต่ายเด้อพี่น้อง กระต่ายกินเฮียไก่ก็มากินต่อพี่น้องเลี้ยงอยู่น้ำกัน นี่ ฟาร์มน้อยๆเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เจ้านี่พ่อนี่ พ่อแม่คู่นี่ ผสมพันธุ์แล้วแยกลูกแล้ว ดูสิดูสิ เจ้านี้คือเอนดี้ พ่อแม่ลูก เจ้านี้นางเติ้งมึงอยู่เลย คลอดลูกแล้วค่ะ นี่ลูกเขานี่คลอดลูกแล้วนี่ตัวแดงๆเห็นไหมพี่น้อง เพิ่นสิอยู่ในเฟียง เพิ่นคลอดแล้ว นะคะ อันนี้ก็ฟาร์มหน่อยๆเนาะพี่น้องเนาะฟาร์มหน่อยๆ ก็ทำความสะอาดทุกเช้าพี่น้อง นี่ เอ่อ สำหรับเด็กน้อยพวกนี้ก็ เอาออกเพิ่นมาแล่นเล่นเนาะพี่น้องตามหลักเพิ่นก็อยู่โกงเพิ่นยามคืนก็เก็บเพิ่น ยามมื้อเว้นก็แม่นหยังแม่นหยังเห็นแม่ปานใดก็ลูกโกงจงเก่งๆบ่ได้ถ่ายดีดอกพี่น้อง เพราะว่าคันเขาเห็นแม่นี่เขาแล่นหาแม่เบิ่งเปียงแล่นหากล้องแล่นหาแม่หมดเลย นี่ค่ะ ชมฟาร์มกระต่ายเล็กๆ เนี่ยฝรั่งมาอยู่บ้านนอกเนาะพี่น้องเนาะ บ่มีหยังเฮ็ด แต่เฮ็ดไป เห็นแม่บ่ได้พี่น้องคันเห็นแม่ก็แล่นนำ นี่เห็นว่าสลอนสแลนอยู่คันเห็นแม่โอ้ย นะ พองอยากยืนโชว์พี่น้อง พองอยากยืนโชว์ เพิ่นเฮ็ดใหม่เหรอพี่น้อง พอเห็นแม่ย่างไปถ่ายทางอื่นเพิ่นก็ มาเฮ็ดใหม่ กระต่ายเตรียมคลอด เมื่อกี้แม่ไปถ่ายทางอื่นเพิ่นก็วนมาเฮ็ดใหม่ คันเห็นแม่ถ่ายเพิ่นก็ ไปนอนเอเลดอยู่พี่น้องเอ้ย นี่แหละกระต่ายเตรียมคลอด จะเป็นจังซี่ล่ะ เบิ่งใกล้ๆค่ะพี่น้อง เต้นเข้ามาแล้ว เฮ้ย เฮ้ยเก่งนะลูกนะไปอีกแล้วพี่น้องไปจับเพิ่น เต้นก็โยไปเหรอ นี่แหละพี่น้องเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ